สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Yoga Clinic Learning อีกครั้งนะคะ ตามสัญญานะคะ วันนี้ครูฝนจัดคลิปอีกคลิปหนึ่ง ตามที่ลงในเพจในกลุ่มของ The Yoga Clinic Learning นะคะ ก็คือกลุ่มที่ปวดบริเวณสะบักแล้วมีอาการร้าวลงบริเวณแขนนะคะ ซึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อที่ครูฝนให้ไปชื่อหนึ่งก็คือ Infraspinatus นะคะแต่จริงๆ กลุ่มอาการที่ปวดสะบักร้าวลงแขนเนี่ยอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อที่เป็นกลุ่มที่ชื่อว่า rotator cuff ได้นะคะ แต่วันนี้ครูฝนจะนำท่ายืดสำหรับกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ หรือคนที่มีปัญหาในส่วนของกล้ามเนื้อบริเวณสะบักนะคะ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อที่เชื่อมระหว่างสะบักกับหัวไหล่ กล้ามเนื้อกลุ่มนี้จะให้ความมั่นคงแก่หัวไหล่นะคะ และก็เป็นกล้ามเนื้อที่ ช่วย นะคะ action ก็คือการหมุนหัวไหล่ ฉะนั้นเวลาเรายืดเราก็จะยืดส่วนทางกลับมานะคะ เริ่มด้วยการเหยียดขาของเราออกไปข้างหน้านะคะ แล้วงอเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะคะ อันนี้คือเข่าขวาของครูฝนนะคะ แล้วเราวางมือที่บริเวณบั้นเอวนะคะ เราค่อยๆหนีบศอกของตัวเราเข้ามาระหว่างเข่า ตรงนี้บางคนถ้าตึงมาก option ที่ครูฝนจะให้คือเราสามารถที่จะเลื่อนนะคะ จากข้อมือลงมาที่ปลายนิ้วมือได้ แต่ถ้าใครไหวก็คือวางข้อมือบริเวณบั้นเอวและหนีบเข้ามาด้านใน ยืดตัวไว้นะคะ ตรงนี้ก็ตึงแล้ว option เพิ่มนะคะ ยืดตัวขึ้นหายใจเข้าลึกๆ แขนอีกข้างหนึ่งยืดขึ้น หายใจออกยาวๆ เอามือของเรานะคะ ไปโอบเข่า และยืดตัวขึ้นนะคะ หายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะ ค่อยๆผ่อนคลายตัวเอง เหยียดขาและคลายแขนสบายๆ นี่คือหนึ่งข้างนะคะ แต่คุณฝนอยากให้ทำทุกครั้งเวลาเราฝึกให้ทำทั้งซ้ายและขวาคู่ไปนะคะ ที่สำคัญสำหรับคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ พยายามนะคะ คลายท่าคือส่วนใหญ่ทุกคนนะคะ เวลานั่งทำงานมักจะนั่งติดต่อกันนานนะคะ เช่นการใช้คอมพิวเตอร์หรือการใช้มือถือพยายามเปลี่ยนท่าทางอิริยาบถของเราอยู่เรื่อยๆเนาะนะคะ เกร็ดสาระความรู้เล็กๆน้อยๆจาก The Yoga Clinic Learning วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ